สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเนาะสบายดี FC ช่อง
แกดอยู่คนเดียว
น้องเอ้ยมันนี้ก็เขามาหาครอบครัวนางลอยคือเก่าเนาะ
มาหาแกดได้ไหมกูยากูยาเมื่อนี่แก
มาก็มาแต่เฮิงเลยมาแต่เช้าผมบ่
บอกแล้วที่นี่นะ
ฮะ
นะฮอดที่นี่
บ่แม่น
ไป
ฮอดกินนี่เว่าคือซื่อๆหั้นแหล้ว
ตัวมาใช้ที่นี่
ไปยังก่อนอ่ะ
บุญเพ่ง
จากแล้วอะ
มานี่เร็วๆคันอยากกินขนมมานี่นะคันคันเว่ายากแล้วบ่ได้กินแล้วเฮ้ย
ไป
สบายดีสาวลอย
เฮ้ยบ่บ่ขนาดนะบ่
ประตูอีกบ่นั่งลอย
อีหยังอันนี้บ่หน้าคือเป็นคือลิงแท้วะบ่คือคือลิงแท้ฮะอาบอยู่น้ำนะ
เห็นได้นี่
สบายดีงาม
บ่ได้สนใจยังแกด
มื้อนี้อู้สงสัยสิได้รับรางวัลอยู่
อ่าได้รับรางวัลอีกแล้ว
รางวัลปลอบใจบ่จักเฮ้ย
โอ้อาแกดสิ
ๆอยากได้อยู่บ่อยากได้แล้วก็ยา
รางวัลปลอบใจบ่จัก
มันต้องชงให้ลูกก่อน
เว้ายากแล้วก็ยา
เอาลูกมาค้างไว้อยู่หั่น
เอาลูกมาขังไว้
นี่
ไปบ่ได้เกี่ยวข้าวเย้ย
สุดยอดเลย
เลี้ยงเกาะ
ธรรมดาเนาะคนเรามันต้องมี
น้ำมักจับ
งานจับตั้งท่าตา
การพัฒนาไป การเปลี่ยนแปลง
ทางตาไปเฮ็ดได้ใด
แม่ คอยเอาไว้อยังหั่นลูกคอยเบิ่งอยู่
เสียนอกอีบ่นี่
วันเพ่งเบิ่งมื้อเช้านี่เขาไปเกี่ยวข้าว
เสียกับเสียนอก มีแต่ของนอกทั้งนั้นวะนี่
ไปเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวอยู่ไส
แม่
นอกสิ
มาแบ่งคอยหน่อยกว่าได้แต่ของนอก
นี่เด้อ
เออ
คอยเกี่ยวข้าวอีกอันนี้แกเบิ่งน้องก็บ่กุ้ม
น้ำมักจับในวางใด
ใช่แต่ของนอกใช่เหรอ
โอ้ยหันเด้
ดีเนาะ
อยู่นอกพวก
อยู่นอน
เจ้าน่ะเอาลูกเจ้ามาผู้
แม่
โอ้ย
หมูเราใส่ของนอกกันซอดสารเขายังใส่ของใน
นี่อันนี้เขาว่า คอยว่าอยู่นี่นะอยู่
ยังใส่
คือว่า
กับพ่อ
ของเวียดอยู่บ่าวลาว
เดี๋ยวนี้เอาไว้ใส่คอกนี้
โอ้ยบอบอมาให้อยู่
โอ้ย
เฮ็ดหยังก่อน
ผู้ออกไปผู้
ไผ
นี่บุญมีนี่
อันนี้
นี่แหละนี่บุญมีน้ำมักจับ
เอ อ
ปักตา
เบิ่ง
กุตา
ขาบ่บอดแล้ว
เออมันค้านบ่
แม่มันคานไป
เอาไปไว้อีผู้หนทางผู้แคมทาง
อันนี้นี่นี่ไม่ให้ดู ปากคือว่าแตกแล้วบ่แม่นเขียดที่เขาไปอยู่ได้แหละบ่นั่งลอย
น้ำบ่อาบ
หึ
แม่ก็บ่อาบลูกก็บ่อาบ
ครูเขาอาบเลยเด้อ
ผัวก็บ่อาบ
เออมานั่งอยู่เตียงพี่ขึ้นมานั่งอยู่เตียงพี่คอย
ผัวก็บ่อาบ
ข้านยืนได้เฮ้ยเอาลูกเข้าหาอีแล้วบาดนี่
เอาสาดไปปูหันมันบ่มาสิไปปะลูกอยู่หันจะมาพี่ติบ่ลอยจะสิปะลูกจะหันจะสิมาพี่
พอแล้วบ่จบปีแล้วบ่
ยังเหลวสิ
มานั่งอยู่พี่สะ
นี่เขาเอาไว้ให้
ลอยบ่อยู่ซ้ำลอยเอาไหม
เอาแบบเจ็ดนาที
เอาไป
แล่นไปใช่แล่นไปคือกันเลย
ไปไปทางใดมาแต่ทางใด
โอ้ ยมาพี่บุญเพลง
มาแต่บ้านนะ
บ่ได้คนเข้าทางไหนบ่
ยังเลย
ว่าสิเดินเกี่ยวพุ่นเลยป่ะ
บาปนี่นะ
นี่
เกี่ยวใช่
เดี๋ยวพุ่นน่ะเมื่อกล้วยพุ่นน่ะ
นั่งนั่งนั่ง
บ่าวลาวนี่บ่เกี่ยวแล้วสิกลับหลัง
กลับเลยบ่
อย่ากลับนะไปน้ำกันเลยอย่า
มาแต่พุ่นบ่
บ่
กลับ
โอ้ย ทางยากสิตาย
สิเข้าทางนั้นบ่ไปทางนี้
มันเป็นอะไร
รถใหญ่มันไปบ่อยากได้มันตายแต่
สงสารรถ
เอ
ขี้ตม
อข้าฝนตกนี่ดิ
เมื่อวานนี่ก็บืนไป
สงสารรถแม่นหยังดอกรถจักรไทยได้เฮ้ยมันสอกหลีกได้
ความยาก โอ้ยมันหลีกหันหลีกนี่แล้วก็แล้วรถใหญ่หันตี้เฮ้ยอมเลย อมไม่เลยเจ้าเอ้ย
ไป
นี่เด้บุญมีนี่
เดี๋ยวเอาไม้ค่อยกิน
คงหมักแต่เก่าคงหมักอม
บุญเพ่งบ่ได้อาบน้ำจากมือเลย
ทาแป้ง
น้ำได้อาบสิบ่
อาบเลย
อื
มื้อวานนี่นะ
ม
เกี่ยวข้าวซอยเขาแล้วอยู่บ่
แล้ว
แล้วบ่
ลง
เออ อันนี้ได้แล้วอยู่บ่
บ่แม่น บ่แม่นเห็นนั่น
ยัง
นี่นะนี่อันนี้
YouTube เมื่อบาดเห็นเขาเว้าลาวเมื่อบาดย่าบาจัก
อันน้อยๆอันนี้เกี่ยวแล้วอยู่บ่
แม่นบ่
โอ้ตะพองเหลวพุ่ง
ก้มลงใส่ของไผเด้
ก้มลงมาต่ำหลาย
นะนะนะ
เห็นหนหัวมันบ่จัก
ใครใครอยากลูกเห็นอันลูกวางรถ
หัวมัน หัวดำปื้อๆอยู่บ่จัก
ไปว้าวเลย
ว่า ว่าแห้งยาว
ตั้งมานั่นเลยนะคนแบบนี้ก็มี
นี่อะไรเฮ้เจ๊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 
เมื่อยนะคนแบบนี้เนี่ย
เมื่อยอิหยังอีกบาดนี่เมื่อยขับรถไกลหั้นแหละ
ไกลเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมอืม
โอ้ย
เห็นว่าเขายังไปนอนไก่ญี่ปุ่น
ว่าสิบ่เข้ามาหานางร้อยเลยได้
สิ
ตัด FC ก็ให้เข้ามาอยู่หรือว่าในใดคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ว่าถ้าเลิกช่วยได้แล้วว่าซั่นครอบครัวนางลอยนี่ไปช่วยคนอื่นบ้างเถอะแนวใดนางลอยว่าแนวใดให้เลิกบ่หรือว่าแนวใดบ่เว้าดูฮะ
อืม ขาก็ขึ้นลม
เว้าดู
เว้านะแม่บัดเรามาคือบ่อยากเว้าบัดอยู่แต่จุข่อยคือมันหยังก็คือ
เอ้อ
สิบ่ให้
อยากเว้าอยากหยังแท้
แม่นบ่ เออวังใดใส่กันเลยบ่เป็นปังเป็นปังเลยบ่
อืม
มันบ่าวลาวมาแล้วให้แต่บ่าวลาวเว้าบ่
น้องลอยเจ้าเป็นหยังเนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งแม่กล้องนะ
บ่ได้บ่ได้เป็นหยัง
บ่บ่าวลาวเว้านะฟังอยู่บ่
ยังอยู่
บ่ฟังอะไรก็ยานะบ่ให้ดอกของนะอาลีลอยเอ้ยบ่ยากหลาย
คันบ่ฟังแล้วข้อยบ่ให้เด้
เออบ่ได้
คือได้
เจ้าบ่อยากได้บ่ของน้ำลาวนะ
อยากได้
คือได้ยินนั่นอิหยังก็
คอยให้เจ็บแขวนี่
เว้าใน เว้าในช่องบ่าวเวียงว่า
มันเจ็บเรื่องนี้บ่ได้
บ่นางลอย
กินข้าวบ่ได้
เจ้าฟังข้อยเว้าเว้าในช่องบ่าวเวียงว่าเป็นหนี้ซะบ่ไปเซ็นแป้งนัวซะบ่
แม่
จ่ายเขาแล้ว
ยัง
เซ็นเท่าใดอะน่ะ
ทั่วพ่อจะซิ
ผัวไปเซ็น
บ่พริกเด้อบ่มี
มักเพชรก็บ่มีอีก
บ่มี
มาแล้ว ยังก็บ่มีบาท
เดี๋ยวก็หอมลูกได้บัดนี้นะ
จักพันเปอร์เซ็นต์เขาน่ะ
พี่แต่ตาบ่บอด
คอยบ่ฮู้
โอ้โห
ทงใหญ่บ่
ต้องน้อยๆหมดเลย
ทงน้อยก็
ชื่อมาถุงหนึงอะกินได้จักมื้อ
ห้าพัน เออทงอันที่ใส่เมื่อวานนี่บ่
แม่
ถุง13,000หั้นนะเบิ่ง
เออ
ถุง
สิบสิบสิบกว่าพันนี่แหละ
ประมาณ10กว่าพันถุงตัว
เปลี่ยนไปได้พวกนี้เนาะแต่เก่าเขากินแป้งนัวแล้วเขานับเม็ดไซตอน
เดี๋ยวนี้ชื่อมากินหลายกว่าเฮาอีกเดี๋ยว
แม่น ตอนอยู่เฮือนหลังนั้นเซน่ะ นับเม็ดเอา
ห้าเมตรสิบเมตรหลายชุด
บัดนี้ได้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถอกโจกด้วยติ
บวกหนึ่ง
อ่าผู้ผัวบัด
สองเถื่อใส่
ผัวก็บ่ย้านเลยบ่เมียใส่หลายๆแบบนี้หรือผัวก็ใส่หลายคือกัน
บ่ผัวเราบ่ได้ใส่หลายดอกคันเห็นเมียแล้วก็สิบอกเมีย
บ่ใช่ละ
ตะกี้ว่าย้านใส่หลายแล้วย้านกระดูกผุกระดูกพังเพราะว่า ผมหล่นเพราะว่าไปอีก
อันนี้ผมเริ่มล่นเลยแน่นอนลอยหัวฟูคือสิงโต
อย่าว่า อย่าว่าอันเริ่มหล่นมันหล่นสิเบิดหัวเลย
คือสิงโตเลยได้บัดนี้
เจ้าว่าเจ้าว่าผัวเจ้าเจ้าว่าบ่ได้เฮ็ดฮ้อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซำจักคุมื้อนี่ข้อยเบิ่ง
FC
มันไปเฮ็ดกิน
มีแต่ให้เมียนะเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาเอาข่อยสิบ่เว้าดอกให้บ่าวจ้อยกับบ่าวเวียงเว้าซะข่อยสินั่งฟัง
ว่าว่าไว้ยัง
นั่งลอยสิเว้าหยังอยู่บ่
บ่ดังโดยเราเฮ็ดกินอยู่บ่ผัวเจ้าเวลาไปการมา
บ่ได้เฮ็ดกินคอยแล้วเฮ็ดกิน
บ่เฮ็ด มีแต่เจ้าเฮ็ด
แม่
เออ
นวดอยากได้หยังเฮ้ย
เป็นเป็นอะไรอันจึงมีแต่เจ้าเฮ็ด
อยากได้ไปชักมัน
นวดแห้งๆนะ
ฮะ
บ่ได้
โอ้ย
เจ้าบ่ได้ใช้เราบ่
เป็น ใส่อยู่
แห้ง
ใช้อยู่
บีบาที่
เดี๋ยว
หากเราบ่อยากเฮ็ด
คอว่ะ
เดี๋ยวเฮ็ด
เอ
โอ๊ะมันเมื่อยเนาะ
อ มันเมื่อย
ไว้
อ้าวเอาให้นวดมันก็นวด
เมื่อยหยังอะน่ะ
มันไปเฮ็ดเวียกนั่นแหละ
เอาบัดผู้อื่นเด้จะบ่ได้เฮ็ดเวียกว่าซะ
เฮ็ดคือกันนั่นแหละ
อ่าผู้อื่นก็เฮ็ดคือกันเขาก็ยังอ่าบ่ได้ว่าถึงขั้นว่าเมื่อยจนบ่อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ในนี้ไปตักน้ำ
คือผู้ชายเขาบ่ได้เฮ็ดกินเด้อ
น้ำใช่ไหม
ฮะ
เขาบ่เฮ็ด
บ่คือทางเฮาบ่
ทางเฮาก็บ่ค่อยเฮ็ด
โอ้
นี่เด้
ทางเฮาก็
ว่าใส่ฟูว่าเพิ่นนี้
โอ้ยเฮ็ดเบิดนั่นแหละเนาะก็มีแนว
เฮ็ดใส่เมียแน่
เอาซอยก็ต้องซอย
แนวเฮ็ดกินน่ะบ่อยากเฮ็ดบ่เจ้าก็
อืม
โอ้ยลูกศิษย์ไอ้เกิ่งเป็นลูกศิษย์เจ้าชานี่
เออ
มัน
บ่เคยบ่เคยได้
บ่ยาก
เออ
ยากมันบ่แซ่บเท่าไหร่
อย่าเฮ็ดน้องกูเชื่อกันเนาะ
อ่านั่นตีนตีนโอ้ย คาปอง
เออเออเออ
เราก็สิบ่เว้าหยังอะดีได้คำเฮาบ่ถามอันนี้น่ะคำว่าอยู่แต่ก็จุ่มข่อยนั่นนังเทื่อเราก็เว้า
เอาออกมาออกมาโลดเพิ่นเว้าออกมาแล้วเนาะเพิ่นคิดว่าเออเพิ่นคิดว่าเมื่อ เรื่องนี้ความนี้เพิ่นก็สิเว้าออกมาเพิ่นก็สิเล่าออกมาสิยาว แล้วบาด
ค่ะ
คันเราถามต่อแล้วแฮ่งยาวแล้วบาด
บ่ต้องลอยเว้าได้ไหม
เอ้ยบ่ได้เป็นคนขาวหรือเป็นเพลงฮะ
ทำคุณแล้วทำคุณนี่ไปเกี่ยวข้าวอีกเอาบนเพลงเอาน้อง
เอ้ยอย่าเคี่ยวผม ใส่ยางมันผมนะเบิดแหละ
ฮะ
ยางมันผมนะเบิดแหละ
ยัง
คือบ่มัดเนี่ย
มีอยู่บ่มัดนะ
มันมีให้มา
กีบเกิบน่ะเสียเบิดแล้ว
ยังนะเรียนนะ
สิไปเกี่ยวบ่บ่มีผู้เอาลูกก็สิไปเกี่ยวบ่
ช้านั่น
บนเพลงแล้วเอาน้องเฮ้ย
สิเอากุ้มบ่
ครั้งนี้นี่แหละ
ขังไว้
ครั้งเอาไว้
เช้านี้คือบ่ขังซะ
อยู่คอกฮะฮะ
เช้านี้คือบ่ขัง
ข้าวเหนียวไม่ได้ช่างไม่ได้ครั้ง
เอาเอาไปปล่อยเลยซั่นบ่มื้อเช้า
เอาไปปล่อยแล้ว
พูนเอาไปปล่อยอยู่พู
บ่บ่ได้ปล่อย
เอาสาดไปปูให้ลูกอยู่
แม่นเอาซา
ไปปูมันก็บ่อยู่แล้ว
แล้วมัวแต่เกี่ยวแล้วบ่ได้เบิ่งลูกมันละคานออกบ่
บ่แม่นเอาให้ให้พูนเอื้อยนี่เอาเลยแม่แล้วไปเกี่ยวเขาว
นั่น
จนเท่าให้บ่ให้บ่ได้ยินเสียงให้บ่
มันเพ่งเอา
ได้ได้ยินเสียงให้บ่ตอนที่นั่นไม้ทางอันน้ำทาง
อืมไป ให้
เอ่อ
ร้อยกี่ขากันยังร้อย
กินข้าวกับปลา
เออ มีแนวกินแล้วมัน
ผัวสิหายอยู่ดอกผัวมาเห็น
อืม
ผัวจะเห็นแล้วบ่หน้าตาลูกนี่
ยัง
อ่าเด้
สิเห็นได้ได้กับผู้
เดี๋ยวละเดี๋ยว
อ่า
อืม
โทรไปเกี่ยวข้าว
เพิ่นให้บ่หมายเติมเกี่ยวข้าวนะ
อยู่ไสเกี่ยวอยู่ไส
ไฟจีจัด
อืม
ไกลบ่
ไม่ได้ไกล
เออโอ้ยเขาก็สิขึ้นพักเที่ยงแล้วเฮ้ยปานนี้มันก็ขึ้นไปนอนที่วดบอดอยู่แหละ
อืม
จักเราไปนี่อยู่บ่นั่งลอยว่าไปที่เลยอย่าไปเชื่อเราเลย
เอาไปเลยเอาไปแล้วบ่เห็นเนาะ
โอ้เอาเอา
บอกไปเลยเลยได้นั่งลอย
บ่เราสิอยู่บ่ว่าเราสิไปเกี่ยวอยู่
นางร้อยฮู้บ่ว่านาอยู่ในไสบ่อน
แม่นแล้ววะ
หน้าค่อยหน่อยนี่
บ่อนผัวเจ้าไปเกี่ยวน่ะฮู้บ่
ค่อยฮู้เลย
อ๋อ
บ่แม่นนานที่ว่าเราลงไปอันหาอันบุญเพลงน่ะบ่
บ่แม่น
เมื่อเกี่ยวบาดมือได้ฮะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
พาไปเจาะเบิ่งได้อยู่บ่เจาะเบิ่งผัวเจ้า
ได้อืม
แต่ว่าอยากรู้ว่าไปอยู่ในหั้นอีหลีบ่หรือว่า
ไปทางอื่น
เตลิดเปิดเปิงไปทางใหม่อีกหั้นน่ะ
คอยเอิดทางนี้ก็เกี่ยวข้าวคือกัน ทางนั้นก็เกี่ยวข้าว
พี่หน้ามาพี่ก็เคยเวลาเว้ากัน
ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำได้บางคนก็เข้าใจว่าไอ้เกิ่งนี่มีแต่ตัวเมียว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้
เฮ้
แค่มันไปทางอื่นว่าติ
ำเออ ไปทางอื่นตอนค่ำมืดจั่งมาแบบนี้หั้นนะบ่อยากให้เพิ่นเข้าใจผิดๆแนวนั้นต้องไปเบิ่งนำกันนั่นให้มันเห็นนำกัน
ต้องให้ ต้องให้เห็น
ว่าแม่นอีหลีบ่หั้นนะ มีแต่ตัวลูกตัวเมียบางทีว่าไปเกี่ยวข้าว
เอากุยเห็นบ่
เฮ็ดเอามานะไหมจ้ะนะ
เฮ้ยดื้อไง
เล่นมันนั่นจับอะไรดอกศิลปะอยู่พี่
เออก็สร้างอะ
อืม
หั้นแหละเหน็บไว้หั้นแหละบ่เป็นหยังดอก
อมหมออยากอมเลย
อะไรกัน
จนนั้นก็ไม่เกี่ยวถึงมือจนนั้น
เสีย
มัน
พูดเพลง
รอยem đó con
พูดเพลง มันเป็นยังวะ
มันนั่นป้อนข้าวลูกแล้วนี่ตอนเที่ยงน่ะ
มันปอนเขาลูกเลยอันนี้ไปนำ
ปอนปอนเลย
ป้อนแล้วบ่
กัน
ดู
เอาไปจี้ใช่
เออบ่โฟกัสเลยกล้องบัดนี้มันเป็นหยังวะ
มีอะไรเครื่องใหม่ใช้ว่าสิซื้อเครื่องใหม่นะ
หรืออิหยังอยู่ในจอบ่บ่บางคนก็ว่าอยากเบิ่งหน้าใกล้ๆคานมาบุญมีคานมาเร็ว
อ่ะ
คานมา
เกือบตาบอดย้อนเนาะ
ตาย
คานมา ไอ้เกิ่งน้อยคานมา
ดูแลลูก ดูแลลูกก็บ่ได้น้องหลอยก็ได้
ปาดโธ่
เฮ้ย
มันอยากนอนแล้วเขาว่าเบิ่งคักแล้วเล็กน้อย
แม่นว่าเขาอยากนอนแล้ว มัน
มันสายแล้วเนาะ
สิบ่ายเด็กน้อย
เที่ยงแล้ว
คือบอกว่าว่าลูกเขาอยากกินนม
ลูกอยากกินนม
อ่าอ่ะ
ลูกอยากกินขนมบ่
อันนี้ของเล่น
อืม
คันบ่ไปครับนางลอยก็ให้บุญเพ็งพาบ่าวลาวไปได้บ่ไปหาพ่อเจ้า
ไปนำกัน
ไปนี่นะมันเพ่นายอะเพิ่ง
ไปบ่ ไปบ่
เนี่ยมาไงกันดิ
เดี๋ยวสิซื้อขนมให้กิน ขนมข่อยอยู่ในรถนะเต็มรถ
บ่นะขนมมีในรถอยู่
ไปชับอย่างนั้นจะน่อยชับ
เดี๋ยวมันถึก
อย่าไป
ถึงมือ
ตีนฮะ
แบบนั้นนะครูเกลียดมันก็
ไปพิสูจน์เบิ่งพ่อเจ้าอยู่หันอีหลีบ่
แล้ว
จักบ่จะจักอยู่บ่ทางไปนะจัก
จัก
พาไปคำจักกะ
อ่า
กันกันมีขนมให้กินจักโลด
คือบอกแม่มันก็จะโลจะ
เห็นบ่เมื่อวาน
บ่อันเขาจะนั่งลอยไปนี่ญาติมันสลบสไลเป็นลมนำทางไปชักนำทางให้บ่แห้งเลยเนาะ
เป็นไง อืม
บ่เลยกินยาเลยมื้อเช้านี่ก็ได้
เอากินยาเลย
ผัว
กิน
คือว่า
ให้กิน
ยาแล้วมัน
บ่ซักหรอกสองเทื่อซักได้แล้วว่าเดือนนี่
บ่หรือกินเอง
บ่ซักแล้ว
โอ้ยขึ้นเลยเลยหังวะ
แม่น
กินยาเลยเลยเลย
ขึ้นเลยเลยเลย
บ่เกี่ยวกับยาเรากำจัดเดือยปานนั้น
ยาไอ้ไอ้เกี่ยว
ยันเกี่ยวบาดมือเด้
เอาเอาออกเอาออกผู้ไปไว้อยู่หลังซุ่มพูมันเพลงผู้ไปไว้อยู่ซุ่มผู้ไป
บ่ไหวเลยก็สิเกี่ยวเขา
ไว้เด้อเกี่ยวข้าวเด้อ
น้ำลายแม่บ่หรือน้ำลายลูกอะนะแม่ไม่บ่าวลาวนะ
ลายมันมี
น้ำลายลูก
อ่า
มันได้แม่แหละเว้าของดุ
เกี่ยวได้ผลที่ตกบ่แห้ง
ยอดยอดเลย
บ่แล้ว ที่ที่
เมื่อวานนี้ขึ้นค่ำบ่เลย
น่ะ
บ่ได้ทำแล้วเขา
หน้าตาเหลืองเขาเหลืองเขาเลยน้องลอย
ไปฟังแล้ว
ตาลุกตาโกนเลย
อืมเหลืองเขาเหลืองเขาเลย
เป็นหยังคือเรื่องบาดเจ้า
จักแล้วไอ้เกิ่งบ่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำมาจัก
โอ
ผัวบ่ได้ไปคอยไปก้านบ่ได้คอยไปก้านบ่เดือนนี้คือว่าอาหารบ่เพียงพอ
้
เอาเมื่อคืนบ่ได้ไปเยี่ยงบ่ผัวน่ะ
บ่
แน่ปานนี้ถามว่าบ่าวลาวเอาตัวใหญ่หรือตัวน้อยเพราะว่า
เออ
อ่า
ถามคือแท้ๆเนาะ
น่า
ตัวน้อยก็เอาบ่วะ
ผัวเจ้านี่หัวบ่ดีหัวหมออีหลี
บ่ทันเนาะได้สำใดสำหนึ่งไอ้เก่ง
ตัวน้อยก็เอาบ่เพราะว่าอีกยังมาถาม
นี่
เพิ่นถามยังเอาตัวน้อยตัว
เจ้าอีก
มันพอไป
ใหญ่น่ะ
กระปู
เลยวันเพ็งเลยอยากไปนำ
กระปู อ๋อ
ลูกอยากไปนำลูกเอาวะถ้ามื้ออื่นก็
มันคือหาวแต่เนาะมันคือปวดแท้
ไป
มันเพ่งแหลอยากไปนำพ่อ
กลางคืนนั่นแหละมันคือปวดอยากไปนำ
อยากไปนะ
เจ้าบ่ย้านบ่
นับเห็นพออยากไปคือกัน
จะรอยไปเหยียบงูเหยียบหยังฮะกลางค่ำกลางคืนมันมืด
ให้ อยากไปนำกัน
โอ้บ่ตัวมันว่าโอ้ผีปุยผีปิวมันก็ย้านแหละบัดตัวตัวลูกบัดแม่ก็ย้านคือกันบาดนี้
แม่น
เออ
เดี๋ยวบ่ให้ฮอดพ่อไป
อันนี้
ย้านบ่เทือน
ไผไผเลย
เสี่ยวเพิ่น
ไป
อ่าคิดว่าเสี่ยวเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเลยเอิ้นเนาะเออเออมาแม่นอลีเฒ่าอันนี้นะใส่ทหารมื้อนั้นก็เอิ้นใช่
เสียเสียไอ้เกิงบ่
อ่า
เออ
มื้อนั้นก็เอิ้นใช่ไหม
เป็นทหารกองร้อน
ทางกองดอน
พอเตะ
หัวหน้าละบ่
แม่
ใช้จะบอกว่าแล้วนะแม่จะเอาเห็นที่ช้างคืนนี่นะ
ผู้คอยเห็น เห็นเห็นเชื่อคืน
มา
อ้าว
เชื่อขาวๆเชื่อขาว
เสือขาวๆเสือมีบ่ตัวขาวบ่ล่ะ
อยู่ในไส
อยู่อยู่ห้วยพุ่น มันหอกมันคืน
อ้าวผัวเจะบัดไปตอนใดจะไปเห็นเสือขาวๆอยู่ด้วย
เสือเว้าง่ายๆว่า
เห็นอยู่เฮือนเลยเห็น
คือว่าบ่ได้
อยู่เฮือนก็เห็น
อยู่ในเฮือนหนังเห็นอยู่ห้วย
เออคือว่าบ่ได้ไปเยือง
แม่น
จงใช้ต่อคอไปแล้วไอ้เกิง
หรือว่าฝันบ่
บ่ได้ผ่านมามันเฮ็ดอืดอืดอืดอยู่หั่นนี่นี่อยู่โศกนี่
อ่า
อืดๆอีหยัง
บอกเลยวันเพลงนี้นะวัน
โน
อืดก็สิเห็นนกหั้นแหล้วนี่
อ๋อ
นก
ช่างบอก
นกขุมได้นกขุมตอนคืนมัน
พังนะบ่ช่าง
มันอืดหาหมู่มัน
มื้อคืนนี่ เออคอยพังอยู่ มันเฮ็ดมันหองอยู่หั่น
บ่
ช่างเว้าไ
บ่แม่นบ่นก
แม่นเนาะ
ปหากิน
คุ้มก็ย้านนกเข้าหั้นแหละ
อืมจอง
พี่มันไปเลาะกินอยู่นะ
สองอย่าง นกเข้าผีดิบมาแล้วนางลอยเอ้ยเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปเลาะไปเลาะหากินคือคนนั่นแหละไปเลาะไปเลาะเบิ่งไปเลาะหา
เจ้าก็เห็นบ่
ข้อยบ่ได้เห็นเลยข้อยข้อยตาข้อย
เจ้าว่าตัวให้เมียย้านบ่จ้ะอยู่นำกันได้ตัวกันบ่จัก
คันเราแบบนั้นเราสิกล้าไปเยื้องบ่ซะกลางคืน
บ่รู้ตอนนั้น
แน่เจ้าว่าขออ้างบ่จัก
มันเห็น ข้อยเห็นข้อยเห็นหั้นผีตะโหลมันเว้า
บ่อยากไปเพราะ
น่ะ
ผีตะโหลมันเว้า
พีเตอร์โลก็มีอยู่
ขออ้าง ขออ้างบ่อยากไปหากินกลางคืนบ่จักคะแนวน่ะ
ยันแม่นอยู่
โอ้แต่
ว่าไปสิมาตัวเมียกับลูกข้อยก็ย้านคือกันเด้ปะสิว่าข้อยบ่ไปเด้อว่าเออ
เออ
ข้อยย้านผีย้านเสือเด้เพราะว่าไปอีก
อืม
นางร้อยก็เชื่อแล้วป่านนี้
เขาก็เชื่อแล้วเขายานคือกันนะเขาไป
เอ
อะเด้
ผีนะ
อย่านคือกัน
ก็ญาติเว้ามาแล้วก็บ่ให้พวกอะเด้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 
ยานโอ้โห
เว้ามาแล้วก็บ่ให้พวกไปบาด
เออ
แม่นบ่น้องลอย
บ่ไปก็อย่า
ผู้ไปเอาหมากบานผู้บุญบุญเพลง
อืออือ
แน่ใส่
เอาบานมาให้ไป
ใส่ข้อข้างหลังนี่ก็ได้
เอาบานมาให้ไป
ก็นายเอาโอ้ย
อืม
ต่อกันพิมตัน
เบิ่งว่าคืออยากอมแต่สิหาแนวให้มันอมเบิ่ง
นี่นี่นี่
ใส่วะ
นี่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 
เนี่ยเราเนี่ยเนี่ยกูอี
เอานี่ เอาอมนี่ เออ
อะอย่ามาเล่นนะอะ
มันบริ
มันก็จับบ่ได้บัดมันกลม
ว่าไปเลยเลย
แล้วเชียร์ตัวขาวตัวหยังอีกติ
เอาคอยดิ
ขอยเห็นแต่เสือลาย
คอยดิย่านคือกันนะเราผีนะ
บ่อันที่ ที่ว่ามันห้อง ห้องอืดๆนี่
โน
นก
เอ่อมีอยู่สองอย่างเด้อนกคุ้มกับนกเขา
นก นกเขามันก็ได้กุกุกุมันแมันบอก
แม่นแม่นคือนกเขากู้กู้นั่นแหละครับ
เออ
ข่อยจงชัยแต่นกคุ้มข่อยนกคุ้มคำมันนอนขี้นี่ตอนคืนนี่มันอยากอืดเด้คำนอนตัวเดียว
นกอีหยังที่มันมักห้องเนี่ยมัน
เดือนแจ้งเนาะยามแม่นมัน
แม่
เกี่ยวเขานะ
ห้องเดือน
มันห้องเสียงดังๆนะ
พวกเขาว่าเอ้าคอยได้ยานคือกันได้
อืม
เมื่อคืนนี้เอาแล้วคอยกันปบแน่นอน เอาแล้วคอยได้ยานคือกันได้ลูกเจ้าพยานบ่เอาเร็วเจ้านอนจะหันบ่
ไฟก็บ่มีอีกเนาะอยู่มันมืดอีกบ่
มืดมืดแล้ว
ไฟก็บ่มี
อ๋ออืม
เอาว่าไพ่อันนี้ส่งมา
เออหาไฟเฮือนสร้างส่องไป
อืม ขนาดมีโซลาร์เซลล์ยังเยื่องให้ป่าผู้
แม่นบ่นางลอย
น่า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 
งงเอาอันนี้เรียกเขาเรียกนามเลยพวกเขาเดี๋ยวไปนะ
ไปไส
ไปเฮ็ดงานได้แล้ว
แม่นซะบ่
คอยเนาะอยู่ผู้เดียว
เออเพิ่นสิไป
เพิ่นว่าเอาเด้เมื่อวานนี่นะ
ฮะ
ว่าเมื่อวานนี่
ว่า
สิไปเก็บกาแฟ
วันเพ็งเดี๋ยวไปคือกัน
อ่า
แล้วข่าวสิไปเก็บกาแฟได้เพิ่นว่าบ่อยู่ได้
แม่นอยู่บ่
ว่าเขาสิบ่แล้วก่อนบ่เฮ้ยเก็บกาแฟมันเก็บจักเดือนเนาะกาแฟ
อันเด้
แล้วเขาแล้วนางพุ่นมันว่าลูกสร้างว่าโอ้ยเจ้าว่ายานบ่แม่เพิ่งเจ้าอยู่ผู้เดียวยานผีเด้อคอย
อ่า
อุ้ยยานคือกันเลย
บ่คันว่าสิไปอีหลีก็เจ้าก็เอาน้องเจ้ามาอยู่นำให้ผัวไปหาเงินน่ะ
ไปก็บ่ยาน
อันนี้คือเฮาคือเฮาก็สิบ่อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ดดีนำอยู่
อืม
ให้นางลอยนี่เอาน้องหรือว่า
คะแนนเราไปดอกเนาะ
แม่นเอาน้องหรือว่าเอื้อย
คะแนน
ไป
มาอยู่
เราไป
ลี
นำก็ได้
ย่านเราเว้าซื่อ
เออ
มันว่าเขาสิชื่อ
เอาน้องหรือว่า
รถ
เอาเอื้อยก็ได้
เอาเอื้อยมาอยู่นำก็ได้เฮ้ยเอื้อยมาอยู่มันสิบ่หมุนอุ้ยปุ้ยบ่
บ่บ่บ่เอามาก็อย่าเอื้อยนะ
ลูกเราหลายเนาะ
เออเอาน้องดีกว่า
บ่เห็นดีนำดอก จักหน่อยแล้วสิบ่อันบ่แม่นหยังดอกเขาสิบ่มีก็กินกัน
เลย
มันหลายคนเด้เอาอันน้องให้
เอาน้องก็ได้
เอาน้องเจ้ามาคำไอ้เกิ่งสิไปดีห่างย่านแต่
น้องผู้ชายค่ะ
อ่า
เราเว้าซื่อ
บ่ไปลี
เอาน้องผู้
บ่บ่อยู่ความเก่าอะเนาะ
ไปลี
เว้าได้เลย
เอ้ยว่าสิเผาถ่านบัดนี้สิไปเก็บกาแฟนี่
เว้าว่า อ่าได้จักแล้วนี่ซ้ำได้ไหมได้มือแล้วว่ะ
อืม
เพราะทานก็ได้เรื่อยไม่เช่นก็ได้
อืม
บ่ได้ย่านหยังว่ะได้จักเลย
เออ
แต่แล้วเราปวดแสว่าเขาว่าเก็บได้มื้อละล้านนะล้านปลายนี่เด้
อืม
อย่าไปนะเฮ้ย
ให้เพิ่นลองไปลองเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่า
แซ่ก็เฮือนหลัง
อย่าไปลูก
ลองไปลองเบิ่ง
นี้ว่าเขามาบอกเขามาเว้าเขาสิพาไป
แม่นๆช่วงนี้เขาเก็บกาแฟกันพี่น้องเอ้ยคันว่าเราบ่มีครอบครัวเราก็สิไปกันแหละเก็บกาแฟนี่
ใคร
ข้อยนี่
อักเอ้ย
อยากไปลองเบิ่งโลละ3,000
ให้เมียอยู่เฮือนเจ้าก็ได้
สิบ่ได้บ่มื้อละ300,000
เอาขี้หัวซะ
มื้อละ300,000กีบเนาะพี่น้องเอ้ย100โลได้จั่งได้300,000น่ะ คิดว่าสิได้บ่บาจอย มื้อละ 100โล
บ่ได้ บ่ได้ดอกข้อยบ่เคย
เชิญ
บ่ได้
อือ
หมากขันหมากน้อยๆจะเชิญจ้ะ
ด้วยโลจังจะได้สามแสนโลไปสามพันติ
แม่นต้องฮอด 100 โล
เพื่อสิได้โลโลโอ้ยบ่แม่นมืออาชีพ
ก็ดีแล้วผัวคิดว่าอยากไปหาเงินหาคำไปแล้วให้มันได้เงินได้เฮ้ย
ว้าวแล้ว เพราะว่าเมียสิอยู่กับไผเมียก็อยู่เฮือนนั่นแหละว่าซั่น
บ่ยากว่าสิคันเจ้าไปขอให้แต่เจ้าไปว่าสิ
ไปอยู่แล้ว
ข้อยสิเอาพี่น้องข้อยมาอยู่นำว่า
ใช่แล้วเข้าแล้วน้ำพุ่น
อา
แล้วไหนๆเขาบ่ได้เฮ็ดเจ้าบ่ได้เฮ็ดเนาะไปผู้เดียว
โอ้ โอ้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 เขาบอกอย่าไปซื่อๆเลยไปเฮ็ดกาแฟอีหลีเลย
อา
อย่าตัวพอมันตัวบ่ได้
อืม
อืม
นะตัวตัว
เด้ลูกอยากกินนมแหละ
เอากูลูกอยากกินนมเลย
เอออยากกินนม
อยากกินนมอีกแล้ว
อืม
แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
อันนี้ก็สิไปนำพ่ออีกบ่นานดิ
บ่อยู่บ่นะแม่น่ะ
อาจจะบ่คิดฮอดแม่จ้ะบ่บ่อาจารย์
อุ้ย เป็นจั่งใดบ่กินฮอดแม่น่ะ
บ่คิดฮอดแม่หักแม่ไปทางใดไปนำ
อยากได้เงิน
อยากได้เงิน เออหูจักอยากได้เงิน
แม่นต้องให้พ่อไปเด้อวุ้นเพ็งเด้อเจ้าจะไปห้ามพ่อเจ้าเด้อแม่นบ่
สิไปนำถ้าเข้าใจแหละ
เจ้าก็อยากไปนำพ่ออีก
เอ้าอยากสิไปนำข้อยก็อยากได้เงิน
สิไป โอ้สิไปเก็บกาแฟนำพ่อบ่อ้ายเอ้ย
เว้ยเจ้าฟังบ่ฮู้เรื่อง
ตายเลยบาดนี้
ข้อยก็อยากได้เงิน
มันสิได้ มันสิได้เงินหรือสิเสียเงินเด้คันแนวนี้
สิ ยันไปฮอดแล้วมาก่อนติกิน
แม่น
บ่อากาศมันหนาวอย่าเด็กน้อย
ฮอดแม่
อากาศมันอากาศมันเย็นมันหนาวเด้
ไปมันสิบ่รับอากาศบ่ได้ หนาวอะไรใดดังบุญเพ็ง
ย้านนั่น
หนาว
เพิ่นแพ้อากาศหั้นนะ อืม สินอนเป็นหวัดเป็นไออยู่
มันหนาวมันเย็นเลยได้
บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีกแหละ
อากาศด้วย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ใส่เสื้อหัน
ใส่เสื้อห่านใส่เสื้อก็บ่อยู่มันหนาว
อย่าพอ
หนาว
ฉันสิใช้
น้ำหมอกก็ตกอีกบ่เห็นหงอีก
อ่าจังไดเกี่ยวก็คอแม่ไปเลย
โอ้ย สิไปเกี่ยวเขาเลย
เอ้อพาไปได้สิเอาขนมให้กินอยู่นี่
อย่าไปลูกอย่าไปได้อยู่นี่นะเอาน้องนะ
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็ได้
อย่าโอเคนะ
ไอ้เรื่องไอ้มันดอกบันไดนั่งไว้นี่ สร้างมันมาถามบ่าวลาวว่าเอาแนวใดบ่าวลาวว่าสิพร้อมแล้วบ่ให้เฮ็ดแล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้จักสิว่าแนวใดเราก็เด้ถามว่าพร้อมบ่มันก็บ่พร้อมเลยพี่น้องกระสุนบ่มีกระสุนเบิด
ก็พร้อมแล้วเงินเงินบ่มี
ชนมาแล้ว
กระสุนเบิดพี่น้อง
รอ รอก่อนเขาบอกว่า
ร้อยบ่มีเงินติดโตเลยบ่
บ่มีเลย
เงินที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาไว้ให้นี่เบิดแล้วบ่ใช้เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
บ่เหลือจักกีบเลยเนาะ
บ่เหลือซื้อกินเลยเลย
ซื้อกินเบิดแล้ว
อืม
จะซื้อหยัง
ซื้อบักพริกบักแตง
งานซื้อมาพริกบ่คือว่าพริกบ่มี
พริกและ เกลือพริกนัวอืม
ซื้อหยังนะเป็นนัวกับหยังก็
พริกนัวพริกเกลือ
เสื้อ
เกลือเกลือ
เบิดเลยสิบ่เกลือนะ
เกลือ
แม่น
ค่อยซื้อใหม่แล้วเด้อ
ระวังได้เกี่ยวจับหัวถือหัวน้องได้มันไปเล่นนะ
ที่ซื้อมาน่ะเบิดเลยติ
อืม
เออ
อืมอืมอืมบ่ดื้อไผเฮ็ดแบบนั้น
โอเค โอเค
เอาไปไว้ไปไปไว้แล้วไปเอาขนมไปอยู่รถไป
สบายดีก่อน
อันนี้ไหม
ไปเอาขนมกับป้าลุงไป
พี่มา จับดีๆพี่มาเนี่ยบ่ได้พอไปขอบ่ไปได้สะ
เอาเกี่ยวไปไว้อยู่หลังซุ่มนะก่อนป้าป้าไว้อยู่หลัง
มาสบายดีก่อน สบายดีปะลุงไปจับกวงจับเกี่ยวขึ้น
ขอโทษกันละ
เดี๋ยวเลย
รถเพ่ง
ขอโทษกัน
เอาเกี่ยวไว้ไว้อยู่หลังซุ่มก่อนแล้วไปเอาขนมน้ำป้าลุงเร็วๆอยู่รถไปไว้อยู่หลังซุ่มก่อน
บ่จักหลังชุมอยู่บ่บ่จักเจ้าบ่เชิญ
ด่านง่าย
ไว้อยู่ห่าบ่
ง่าย
มันบ่จักซุ่ม
มันบ่จากลังสุ่ม
มันบ่จัก
เออ
เออ
ใช้ไกลนะ
มาบัดนี้
สบายดีก่อน อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีป่ะลุง
เออ